ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาว่ะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นเธอหรอก ม่วงม่วง ยู เอส เอ แอล เอ็ม เบียร์สลี่วิ่งเร็วครับ ลีก เอ เด วี ซี โอ้โห ลิงก์อย่างยาก อยาก อยากคุย มึงไม่ต้องเช็คราคานะ มันไม่มีราคาครับผมครับ มาวะ ฝรั่งเศสว่ะ แอล บี น่าจะบอมพาสเตอร์เฮีย บอมพาสเตอร์ มาวะม่วงม่วงครับ ฟินแลนด์ลิดมาเนน ลิดมาเนนดูดบอลดีเฮียกล้ามโตด้วยครับ ดูดบอลดีครับ ขอบคุณครับ มาวะ อังกฤษ อาร์ เอ็ม ใครวะ น่าจะแม็กมานามานปะ เฮ้ย แม็กมานามานได้ take diff ว่ะ ดีขึ้นเยอะครับไอ้เหี้ย แม็กมานามานนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ได้ take diff ด้วยครับ เฮ้ย ดูดีเลย ลิงแต่ลิงลาลิก้านะ เฮ้ย ดูดีเลย แม็กมาครับ มาวะ เช็ค ซี เอ็ม โทมาโลซิครี เฮ้ย แต่มีอินซีซีฟนะครับ ไม่ใช่แต่ stat ไม่ไหวเลยวะไอ้เหี้ย stat ไม่ไหวเลยครับ จัดไปครับ เข็มเมฆจัดไป มาวะ ฟูเต้เหรอ ฟูเต้โอเคนะ ผมอยากรู้ว่าฟูเต้ weak foot เท่าไหร่กับ take diff เหมือนเดิม โอ้โหเหี้ยแต่ยิงกับจ่ายน้อยมากเลยว่ะ แต่ผมว่าอย่างน้อยมันก็เร็วอะนะ มันก็เร็วครับ ก็เร็ว จัดไป อย่ามาถามผมเอื้อไหม ผมไม่รู้ stat ก็ไม่เห็น weak foot skill move ก็ไม่เห็นครับ มาวะ ไนจีเรียคานู acrobatic คานูทีลังกา โอ้โห แล้วลิงก์ลีกเอเดวีซี่ระยำจัด <laughs> ปัดอลอกขวาให้ผมดูหน่อย อยากเห็น มาวะ เช็ค โทมัสโรซิกี้ โทมัสโรซิกี้ครับ incisive pass ไอ้เหี้ย incisive เย็ดโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกไอ้เหี้ย incisive pass ครับ กดกดแล้วปุ๊บเลื่อนเลื่อนให้ผมดูหน่อย มาวะ United States แอล เอ็ม เบียสลีครับ เบียสลีไอ้เหี้ยได้ลาปิดไอ้เหี้ย เบียสลี เบียสลี มาวะ ฝรั่งเศสวะ อาร์ เอ็ม ใครวะ ใครวะ อะโคแบติกด้วยจิลลี่ครับ จิลลี่เฮีย จิลลี่ครับ ไอ้เฮีย จิลลี่ ไอ้เฮีย จิลลี่ครับ มาวะม่วงม่วง United States แอล เอ็ม เบียสลี ครับ เบียสลี มาวะแฮร์รี่หยอย นอร์เวย์ แอล บี ลีเซ่ ครับ ลีเซ่ power shot เฮีย ลีเซ่เฮ้ยแต่เด็กหงโอเคเด็กหงก็ผ่านครับ เด็กหงถือว่าผ่านนะเฮีย เกิร์คุ้ง มาวะ โปรตุเกส ซี เอ เอ็ม ลุยคอต้าลุยคอต้าขอ incisive pass หน่อยเฮ้ย ติกิตากะว่ะไอ้เหี้ยลุยคอต้า ติกิตากะไอ้เหี้ย ติกิตากะ มาวะ นอร์เวย์ลีเซ่ครับผม ลีเซ่ ครับ ไอ้เหี้ยลีเซ่ ครับ มาของน้องกอครับ ไอดีน้องสายฟรี ดีๆ โอ้โหเบอร์บัตตอฟไอ้เหี้ยหนักเลยครับ เบอร์บัตตอฟดูดบอลดี เบอร์บาตอฟดูดบอลดีเหี้ย เบอร์บาตอฟ เออไหวเหี้ย เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไป นอร์เวย์ แอล บี เฮ้ยลีเซ่ครับเด็กหงได้ลีเซ่ก็ถือว่าโอเค เด็กหงได้ลีเซ่ก็ถือว่าโอเคครับยิงแรงยิงแรงไอ้เหี้ย ยิงแรงครับไอ้เหี้ยลีเซ่ยิงแรงครับไอ้เหี้ย แรงครับครับ ยิงแรงตัวนี้ยิงแรง ฟินแลนด์ลิทมาเน้นดูดบอลทองพอๆกูเลยเฮีย ดูดบอลทองครับไอ้เหี้ยดูดบอลทองไอ้ ลิทมาเน้นดูดบอลทอง มาวะ โปรตุเกส แอล ดับเบิลยู เปาโลฟูเต้ครับเอ้ยแต่ว่าคนก็ได้เปาโลฟูเต้เยอะเหมือนกันนะ ได้เยอะเหมือนกันครับเปาโลฟูเต้ผมว่าไม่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 ถูกอ่ะ จัดไป มาวะงานศพไม่เศร้า ฝรั่งเศสว่ะ แอล บี บอมพาสเตอร์ เจ็บเข่า เป็นแผลถลอกมีดบาดนึกถึงบอมเพราะบอมพาสเตอร์ ขอบคุณครับ มาวะ ม่วงม่วง อังกฤษว่ะ อาร์ เอ็ม แม็กมานามานครับโอเคใช้ได้อยู่ครับแม็กมานามานใช้ได้อยู่ ถือว่ากลางๆถือว่ากลางๆกลางๆใช้ได้อยู่ น่าจะสักผมว่าราคาแม่งน่าจะสัก สี่แสนผมว่าน่าจะถึง แล้วทำไมกูต้องทำหน้าทำตาแบบสี่แสน ถ้าไม่ได้ตัวดีๆกูเลิกเลยครับแต่ถ้าได้ตัวดีๆอาจจะเล่นต่ออีกสักสัปดาห์หนึ่ง ไม่ได้ตัวดีกูเลิก แอบดูหน่อยแล้วกันลุ้นๆหน่อย เดิมพัน ไอ ดี กดไปแล้วครับ มีเสียงแบบแห้งๆมาด้วยว่ะไอ้เหี้ย มีเสียงแบบแห้งๆมาด้วยว่ะ โห หัวล้านมาเลยเบียร์ซลี่แน่นอน โอ้โห สภาพ ลาก่อน สภาพนี้ ลาก่อนน้องรัก อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า